เคยเคยได้ยินคำว่า ตกกระไดพลอยโจนไหม
เออ ก็เขาก็พูดกันเยอะแยะ
Drop it.
ระวังบันไดหน่อยนะ หลังนี้ค่อนข้างชันเลยทีเดียว
เคยเคยได้ยินคำว่า ตกกระไดพลอยโจนไหม
เออ ก็เขาก็พูดกันเยอะแยะ
ก็ก็คือโจรอ่ะมันมาปล้นบ้านใช่ไหม
อืมอืมอืม
แล้วบ้านสมัยก่อนเป็นลักษณะหลังคาไอ้ลักษณะที่ มีบันไดที่เป็นแบบเนี้ย
เออ บันไดชันมากเลยนะหลังเนี้ยค่อยๆเดิน
บันไดชัน พอบันไดชันเสร็จแล้วใช่ไหมโจรมันรีบอ่ะ มันก็เลย รีบลงรีบอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ตกกระไดใช่ไหม
มีโอกาสที่จะตกกระไดได้สูง
อ่าพอมีตกกระไดแล้ว โจรอ่ะตกไปแล้ว
เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้าน เนาะ
อ่า
เจ้าของบ้านที่วิ่งตามมาจะวิ่งตามมาจากโจรอ่ะ ใช่ไหม
ก็จะไม่เดินลงบันไดละ
ก็ ก็ก็เดินลงมาบันไดตกเหมือนกันเพราะว่าว่าบันไดมันทั้งแคบแล้วก็ชัน เขาเลยเป็นที่คำที่มาของคำว่าตกกระไดพลอยโจร ตกกระไดเหมือนกับโจรไงครับนะก็เหมือนมันก็ตกที่นั่งเดียวกัน
ก็คือถ้าเรียกว่า
มันแบบเสียอย่างไม่ได้ไอแบบ แบบเสียไม่ได้อะ
ก็ต้องยอม
ต้องยอม
ตกกระได
ตกกระได
ตามโจรไป
เออตกกระไดก็เลยเป็นที่มาของคำว่าตกกระไดพลอยโจน อืม บันไดแบบเนี้ย
ต้องเดินด้วยความระมัดระวัง
เออ ไปทางโน้น
โอเค ไปหลังที่ สี่ต่อ
ไอ้บันไดพวกเนี้ย สมัย สมัยก่อนเขาชักขึ้น
อ๋อ
เขาเอาเก็บข้างบนบ้าน
ก็คือดึงขึ้นทั้งบันไดเลยใช่ไหม
แต่อันนี้เขาทำเขาล็อกหมดแล้ว
Okay. Yeah.